สำหรับใครมีรองเท้าหลายคู่แล้วซัก แล้วตากทันหรือว่า มันสกปรกมากทุกคู่ก็ซักได้ผมซักประจำนะ แต่ว่ากาวมันก็จะมี เปิดบ้างนิดหน่อยนิดนึงนิดหน่อยแต่รองเท้ามันก็เก่าแล้ว พอทีนี้ แดด มันแรงถ้าเอารองเท้าไปตากแดดหนังมันจะเสียไม่ว่าจะหนัง แท้หนังจิงโจ้หนังสังเคราะห์เท่าที่ลองตากมาแล้วมันกรอบ ถ้าไม่มีเครื่องซักผ้าก็อยากแนะนำให้ตากพัดลม แต่สุดท้ายดูสิน้ำมันเจิ่งนองอย่างเนี้ย มันก็จะเหม็นอับอะไรอีกคือถ้าไม่มีเครื่องอบผมลงไปแล้วลองไปดูก็ผมก็ใช้วิธีนี้เข้าเครื่องปั่น ไม่ใช่ซักนะซักมือแล้ว ปั่นมือแล้วก็ ค่อยมาปั่นแห้ง ทำหลายครั้งแล้วครับไม่พังไม่พังทำได้แล้วก็ขอไปตากพัดลมต่อ ลองดูครับลองดู ดูกัน นี่ แบบหมาดๆเลยอ่ะเหมือนเสื้อผ้าที่ ซักแล้วก็โดนเครื่องปั่นปั่นไปก็หมาดๆเลยอ่ะแบบไม่แฉะไม่ อมน้ำแล้ว นี่แต่ว่าถ้าเป็นแบบ ที่เป็นผ้าอย่างนี้หรือนวมนี้ก็จะมีอมนิดหน่อยแต่ว่าบีบน้ำไม่ออกนะเพราะมันปั่นแรงมันทั้งลมทั้งอะไรถือว่าแห้งถือว่าแห้ง อีกอย่างส่วนเรื่องกลิ่น ซักแฟบถ้าซักแฟบแล้วก็ส่วนมากไม่มีกลิ่นแต่ถ้ามันอับไม่มันมีกลิ่นเหม็นติดมากๆแนะนำให้ใส่เดตตอผสมน้ำแล้วก็ล้างน้ำตอนหลังจากซักแฟบแล้วค่อยเอามาปั่นก็จะ หายหมดเลย ลองทำดูครับปั่นเร็วด้วย ส่วนนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ ฝาพัดลม ไม่มีกลิ่นแน่นอนแล้วก็แห้งแน่นอน ลมจ่อไปเลย ใครอยากลองทำตามลองดูนะครับ